สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาสำรวจรังเป็ดแล้วก็รังไก่นะคะ ซึ่งเราก็ได้เลี้ยงแล้วก็ได้เพาะพันธุ์มานะคะ เขาก็เติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีเป็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็อีกรังหนึ่งนะคะเกาะเรือง ว้าว <laughs> ตอนนี้เราส่องลงไปเราไม่กล้าเข้าไปใกล้เขานะคะ กลัวว่าแม่เขาจะแหบเอานะคะ <laughs> ก็เลยจะทำการซูมดูมีเบบี้เป็ดอยู่ข้างในนั้นด้วยนะคะ ทุกคนดีใจมากๆเลย นี่นะคะ เขาก็จะห่วงลูกเขามีหลายตัวมากเลยนะคะ โอเค เราก็จะไม่รบกวนนี้นะคะ เราก็จะไปดูรังต่อไปนะคะ ข้างบนนู้นก็จะมีแม่ไก่ก็กำลังฟักไข่ลูกน้อยอยู่นะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน เป็ดแม่ที่สอง เป็นแม่พันธุ์ที่สองนะคะ แม่เขาก็จะหวงเบบี้มากเลยนะคะ เราก็จะทำการซูมเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นเป็ดเด็กหลายตัวมากเลยนะคะ อยู่ในนั้นมีอันขนสีดำแซมเหลืองด้วยนะคะ ก็ชอบทุกตัวเลยนะคะ ขอให้น้องรอดปลอดภัยจากแมวนะคะ เพราะว่าแมวชอบเข้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเป็ดวัยรุ่นนะคะ ที่ฟักออกมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็เติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าปล่อยน้องเขาออกมาหากินข้างนอกนะคะ เพราะว่ากลัวไปเหยียบไปจิกกินผักนะคะ ที่ปลูกไว้ เนี่ยเราก็จะมีรัง เราก็จะมีคอกนี้อีกนะคะ เป็นแม่เป็ด <laughs> ซึ่งอันนี้ก็ฟักนานแล้วนะคะ ก็ลูกก็โตแล้วก็มีอยู่ด้วยกันสองตัวนะคะ เขาก็จะแอบอยู่ฝั่งแม่เขาทางนั้นนะคะ มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นี่เราก็เลี้ยงในยุ้งข้าวข้างบนเป็นยุ้งข้าวข้างล่างเป็นรังเป็ดรังไก่นะคะ อืม ที่นี่เขาก็จะมีคนมารับซื้อนะคะ กิโลละกี่บาทอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ขายเป็ดนานแล้วนะคะ แต่ถ้าถ้าถ้าขายก็จะมีคนมาติดต่อขอซื้อเป็ดก็จะขายให้เขานะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีอีกรังหนึ่งนะคะ เขาก็มาไข่อยู่ในล้อรถซึ่งใช้เป็นที่ปลูกผักนะคะ จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ในสวนหลังสวนหลังบ้านเล็กๆนี้นะคะ เราเลี้ยงเป็ดไว้แล้วก็ล้อมไว้ดีๆไม่ให้เขาออกไปข้างนอกนะคะ เวลาเขาผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่เขาก็จะเลือกที่ที่เหมาะสำหรับเขานะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ